มาที่ข่าวกีฬากันบ้างนะครับ กระต่ายป่าจันทบุรี เอฟ ซี นะครับในศึกยามาฮ่าลีกในวันวางยุทธศาสตร์เชิงรุกนะครับสร้างทีมสำรองท้องถิ่นคนจันทร์ คาดหวังผลักดันนักเตะฝีเท้าดีติดทีมจันทบุรี เอฟ ซี ชุดใหญ่นะครับติดตามได้ในช่วงสปอร์ตไทม์ครับ
จากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งสื่อมวลชนและแฟนๆทีมจันทบุรี เอฟ ซี ของกระต่ายป่าจันทบุรี เอฟ ซี ในศึกยามาฮ่าลีกวันตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากทางสโมสรมีนักเตะสายเลือดจันทบุรีเข้าร่วมติดทีม ยี่สิบสาม ผู้เล่นคนแรกของจันทบุรี เอฟ ซี เพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือธานีพรมด้วงนักเตะจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีทางประธานสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี นายธนพลกิจการจึงมอบนโยบายการสร้างทีมให้เข้มแข็งและต้องมีนักเตะท้องถิ่นเข้าร่วมติดทีมชุดใหญ่โดยจะสร้างนักเตะฝีเท้าดีสายเลือดจันทบุรีเข้าสู่ทีม โดยในช่วงบ่ายวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีจึงจัดการคัดตัวนักเตะชุดสำรองฝีเท้าดีซึ่งมีนายพรามมุกดาสนิทผู้จัดการทีมจันทบุรี เอฟ ซี ชุดผู้เล่นสำรองพร้อมด้วยสตาฟโค้ชได้กล่าวต้อนรับนักเตะกว่า ห้าสิบ คนที่เข้าร่วมการลงทะเบียนคัดตัวนักเตะสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ชุดสำรองที่ทุกคนล้วนมีความมุ่งมั่นและคาดหวังติดทีมจันทบุรี เอฟ ซี ชุดใหญ่ซึ่งโครงการนี้ทางสโมสรกำหนดการคัดตัวนักเตะประมาณหนึ่งเดือนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมุ่งหวังนักเตะสายเลือดจันทบุรีที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมและมีวินัยที่เป็นยอดติดทีมจันทบุรี เอฟ ซี ชุดใหญ่หากผ่านการคัดตัวทางสโมสรพร้อมเซ็นสัญญาติดทีมชุดใหญ่ทันทีเนื่องจากในขณะนี้ทางสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ได้ส่งผู้เล่นเพียง ยี่สิบสาม ตัวเท่านั้นจากทั้งหมด สามสิบห้า ผู้เล่นจึงสามารถส่งผู้เล่นฝีเท้าดีเข้าติดทีมชุดใหญ่ได้อีก สิบสอง คน
ทางกลุ่ม แอล จี เนี่ยก็ ส่งนักเตะที่แข่งดิวิชั่นหนึ่งครั้งนี้ยี่สิบสามท่าน แต่ในของไทยพรีเมียร์เนี่ยส่งได้ยี่สิบสามห้าท่าน เรายังมีโควต้าอย่างนี้สิบสองท่าน ผมก็เลยเสนอโครงการนี้กับทางบอร์ดบริหารว่า เอ่อ เราต้องทำทีมของคนจันทบุรี ที่ ถ้า เอ่อทีมจันทบุรีชุดนี้ ถ้าคนไหนมีฝีมือเนี่ยเราก็จะดันสู่ ดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งมีโควต้าอีกสองท่าน ถ้าคนไหนดันไม่ถึงเนี่ยฝีมือถึงเนี่ยเราก็จะเพิ่มเสริมสร้างประสบการณ์เช่น ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะไปอุ่นเครื่องกับทีม ดิวิชั่นหนึ่งของเราปัจจุบันอุ่นเครื่องกับตราด เอฟ ซี ระยอง เอฟ ซี ทีมดิวิชั่นสองทั้งหมดหรือทีมดิวิชั่นหนึ่ง อ่าอันนี้ก็คือเป้าหมายคือ ในปีหน้าเนี่ย ผมเสนอทางที่ประชุมว่าต้องมีเด็กจันทร์อย่างน้อยสิบห้าท่าน ซึ่งจะ ตรงนั้นเราก็คิดว่าเราจะสร้างแต่วันนี้ครับแต่เด็กที่เราคาดวางหลักเกณฑ์ก็คือหนึ่ง ต้องมีฝีเท้าดีกับนิสัยดีถ้าฝีเท้าดีนิสัยไม่ดี เราก็จะไม่เอาเพราะว่าผมถือว่าสองอย่างต้องควบคู่กันไปและจะน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของของฟุตบอลจันทร์ แต่ในส่วนของเบี้ยเลี้ยงเนี่ยคือประสบการณ์อย่างจากที่ผมเคยเล่นบอลมาเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงนี้เด็กเขาไม่มีเงินเนื่องจากว่า บางท่านเนี่ยดำเนินทางมาไกลผมก็ให้เด็กเนี่ย เบี้ยเลี้ยงซ้อมวันละสองร้อยในระหว่างที่คัดตัว เด็กที่ไม่ได้คัดวันนี้เนี่ยก็สามารถมาเพิ่มเติมได้พรุ่งนี้ท่านว่างก็มา มาเราก็จะเทสแล้วเราก็จะบอกว่าอีกวันเราจะอีกวันเราจะไปซ้อมสนามไหน
โดยนักเตะฝีเท้าดีที่ผ่านการตัดตัวทีมจันทบุรี เอฟ ซี ชุดสำรองทางสโมสรจะส่งทีมชุดนี้เข้าร่วมการอุ่นเครื่องกับทีมสำรองของภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาฝีเท้าและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนจะเข้าสู่ทีมจันทบุรี เอฟ ซี ชุดใหญ่ต่อไป
จากอำเภอไหนครับเนี่ย
อำเภอขลุงครับ
มาคัดด้านไหนบ้าง มาคัดในตำแหน่งอะไรครับ
ผู้รักษาประตู
คาดหวังไงบ้างกับรายการนี้เรากัดติดเลยไหม
แล้วแต่โอกาสมีโอกาสก็ทำให้ดีที่สุด
ผมมาจากอำเภอขลุงนะครับ ก็มาคัดตำแหน่งประตูนะครับ ทำไมถึงมาคัดก็เพราะว่าเราอยากอยากจะสร้างอนาคตใหม่ ก็คือว่าถึงเรา เราเห็นนโยบายของเขาแล้วก็ เราน่าจะสานฝันเขาได้ อาจจะช่วยอีกแรงหนึ่งอาจจะเป็นพลังหนึ่งที่ให้ชาวจันทร์มาดูพวกเรา
อืม เขาบอกว่าทีมจันทร์เนี่ยไม่มีนักเตะจันทร์เลยเรารู้สึกไงบ้างเราอยากให้เป็นตัวแทนของจันทร์
เออมันบางบางคนเขาอาจจะเป็นธุรกิจมากกว่า ที่ที่ที่ผ่านๆมานะครับในความรู้สึกผมว่าเด็กจันทร์ที่ไม่มีเด็กจันทร์เนี่ย รู้สึกว่า เหมือนว่า น้อยใจนิดหน่อยก็คือว่าเด็กจันทร์เราพัฒนาได้ถึงระดับประเทศหลายคนเลย
มาจากท่าใหม่ครับ
อายุอะไรครับ
สิบห้า
มาคัดตำแหน่งอะไร
ประตู
อืมความคาดหวังในอนาคตเราอยากจะไปถึงระดับติดทีมชุดใหญ่ของจันทร์กระต่ายป่าเลยไหม
ก็มันไม่น่าจะถึงอะครับมาหาประสบการณ์เฉยๆ
อำเภอมาจากอำเภอเมืองครับ
อืม
มา คัดตำแหน่งกลางรับครับ คาดหวังจะได้เล่นทีมจันทร์เอฟซีครับ
แล้วเรารู้สึกไงว่าทีมจันทร์เนี่ยแทบไม่มีคนจันทร์ได้เล่นเลยนะเพราะว่าเป็นคนต่างจังหวัดหมดเลยเรารู้สึกไงบ้างครับ
อยากให้มีเด็กจันทร์เล่นบ้างครับ
น้อยใจไหมบางทีทีมจันทบุรีเอฟซีไม่มีคนจันทร์เล่น
ก็ ไม่ไม่น้อยใจเท่าไหร่ครับ ก็ยังถือว่าแบบ ยังเป็นของจันทร์นะครับก็ <laughs> ครับ แต่ก็อยากให้มีบ้างอะไรเงี้ย
เราคาดหวังที่จะติดทีมจันทร์ชุดใหญ่ไหมครับ
ก็ คาดหวังอยู่ครับ
สำหรับนักเตะฝีเท้าดีสายเลือดจันทบุรีสามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมและคัดตัวกับทีมกระต่ายป่าจันทบุรี เอฟ ซี ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หากผู้เล่นคนใดผ่านการตัดตัวทางสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี พร้อมเซ็นสัญญาให้ติดทีมชุดใหญ่ทันที
สนามฟุตบอลหญ้าเทียมตะลุมบอลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งแรกที่ได้รับการยอมรับจากนักเตะทั่วภาคตะวันออก ที่เดียวที่คุณได้จัดหนักวาดลวดลาย โยก คลึง สับ เสียบ ปั่น กระชากลากเลื้อย ได้พลิ้วที่สุดบนสองสนามหญ้าเทียมที่เปิดให้คุณได้ทดสอบสนามหญ้าเทียมแห่งใหม่แล้ว และสองสนามหญ้าจริงจุได้ข้างละ เจ็ดถึงเก้า คน ไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหน ไม่ว่าจะซีซั่นไหน ก็ต้องที่ตะลุมบอลพร้อมห้องอาบน้ำฟรี Wi-Fi ครัวตะลุมบอลอิ่มอร่อยกับอาหารหลากหลาย พบกับเมนูเด็ดบนลาน terrace ริมระเบียงสระน้ำ พร้อมดนตรีขับกล่อมอร่อยจนต้องยกนิ้วให้ สนามฟุตบอลยอดทีมตะลุมบอลติดกับโรงแรมมณีจันทร์สำรองสนาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม สาม หก ห้า ห้า